สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster โนมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะแล้วเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้แม้เป็นที่น่าเสียดายยิ่งศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ธเนศเจริญเมืองของเราก็ยังหายตัวไปอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่กับพี่กระต่ายนะคะ ซึ่งไม่น่าจะใช่สุดพิเศษอีกต่อไปแล้วนะคะ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเมาส์กันถึงเรื่องราวของการไปท่องเที่ยวนะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ขอไทยอีกนิดนึงก็คือว่าในรายการ The Minimalist Diary เนี่ยน้องหมีก็คือเล่าไปแล้วคร่าวๆว่าแบบเราไปเที่ยวแม่สายเป็นอย่างไรนะนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว2สัปดาห์แต่เนี้ยเราก็จะมาเมาส์ในมุมมองแบบว่าคู่กับพี่กระต่าย
ใช่เพราะว่าเราไปด้วยกันไงแต่คือต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆถึงมาเล่าเรื่องแม่สายล่ะ
เราน่าจะเห็นอะไรที่แบบ อืม
อาทิตย์ที่แล้วยังพาไปเที่ยวเชียงใหม่กินนู่นนี่นั่นเดินวัดอยู่เลยนะคะ
อืม
เหตุมาจากการที่ว่าพวกเราสองคนเนี่ยนะคะได้รับเชิญให้ไปอบรมคุณครูที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมานะคะก็เลยคิดว่าเอาสิ่งที่เราไปเห็นไปทานไปอะไรมาแชร์ให้ฟังดีกว่าเผื่อหลายๆคนนะคะเคยไปเชียงรายมาแล้วแล้วก็อาจจะเคยไปแม่สายกันมาแล้วต้องถามว่าเห็นแม่สายแล้วนึกถึงเรื่องอะไรอ่ะน้องหมีเวลาพูดถึงอำเภอแม่สายจะนึกถึงเรื่องอะไรคะ
ต้องบอกเลยว่านึกถึงการไปเที่ยวเมียนมาแต่ก่อนเรียกพม่าได้ไหมขอเรียกพม่าเพื่อความคุ้นไปเที่ยวพม่าแต่ก่อนต้องข้ามด่านโอ้โหมันเบอร์ช้อปปิ้งอะไรสนุกสนานนะแต่ต้องบอกว่าของที่เราไปช้อปปิ้งออกจะเป็นของที่แบบว่าเขินจังก็เป็นพวกหนังแผ่นอะไรเงี้ยสมัยก่อน
อ่า อืม ค่ะ ว้ายแต่แล้วอยู่ยุคไหนคะคุณน้อง
<laughs> มาตั้งแต่ที่สมัยก่อนน่าจะเป็นวิดีโอมาก่อนมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็มาเป็นแบบพวกซีดีอะไรเงี้ยประทานโทษจริงๆนี่คือแบบอันนี้ก็อาจจะแบบต้องพูดแบบรีบเลยผ่านว่าหนังที่ว่าเนี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบถูกลิขสิทธิ์อาจปัจจุบันคือเลิกเป็นเด็กแบบนั้นแล้วนะคะต้องบอกตามตรง
ค่ะ ค่ะ อ่า โอเค อันนี้เป็นเรื่องอดีตนะคะโอเค
แต่ว่านอกจากนั้นนี่ขอบอกเลยคือและล่าสุดที่เราไปก่อนที่เขาจะปิดด่านเนี่ยนี่ที่พูดตอนนี้คือเขาปิดด่านนะคะดังนั้นคนจะไม่สามารถเดินข้ามไปข้ามมาได้แต่ล่าสุดเนี่ยนอกจากเรื่องหนังคือมีของช้อปปิ้งเยอะมากมีคนซื้อพวกเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
มีทั้งแบบรองเท้าโอนิสกะไทเกอร์
อ่าฮะ
ปรากฏว่ามีแบบของกอบคำเหมือนมาก คือมีช่วงนึงอันนี้พูดตามตรงนะก็แบบเป็นช่วงที่แบบก่อนเราเป็น
<laughs>
minimalist เราก็ชอบยี่ห้อนี้
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ไปซื้อมาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงที่แม่สายเนื่องจากเราซื้อของจริงไง
อ่า
น่ากลับมาเป็นคนใหม่นะ
โหยพูดแล้วคันปากอยากแชร์เลยนะคะดิฉันเสีย self กับเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ปรากฏว่าพอไปดูอ่ะจำได้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนคือบังเอิญเจอกันแล้วแบบอ้าวเป็นเขาเป็นหมอก็บอกคุณหมอคุยไปคุยมาอ้าวเป็นรู้จักกับเพื่อนเราเขาบอกอ้าวหมอเขามาเดินซื้อรองเท้า
อ่าฮะ
เราก็ยังบอกว่านี่นะคะเดียนใส่ของจริงเดียนขอ confirm ว่าเหมือนมาก
อ่า
<laughs> ดูไม่ออกพี่
พี่เคยเจอสถานการณ์เดียวกันแล้วเสีย self ไปพอสมควรเลยทีเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรามานั่งอวดกันใน ในรายการ What's up เชียงใหม่นะแต่จะบอกว่าแม่สายเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเนาะเวลาไปเราก็รู้สึกว่าต้องไปช้อปปิ้งอ่ะไปซื้อของมีเยอะมากเช่นเดียวกันแต่แน่นอนว่าเวลาข้ามด่านไปคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าไปซื้อของก๊อปของก๊อปนะคะมันมีทุกสิ่งอย่างสารพัดอย่างมีวันนึงพี่ก็ได้มีโอกาสไปเจอภรรยาท่านข้าราชการท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใส่รองเท้าผ้าใบเหมือนพี่เลยแล้วพี่ก็อุ๊ยตาหน้าสวยจังเลยอะไรเงี้ยเหมือนของเราเลยแต่คือเราก็ซื้อมาจากต่างประเทศนึกออกไหมคะปรากฏเขาก็บอกเขาก็ต่างประเทศนะเขาก็ซื้อต่างประเทศแล้วเหมือนของเราเดะเลยอะค่ะทั้งยางทั้งผ้าทั้งทุกสิ่งอย่างทั้งสีเขาบอกของต่างประเทศคือฝั่งพม่าอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม อืม
เราก็รู้ทันทีว่าจากแม่สาย
อืม
นะคะราคาต่างกันลิบนะคะเราแอบน้ำตาไหลเบาๆว่ารู้อย่างนี้ <laughs>
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าเทปนี้ไม่ได้เป็นจุดประสงค์เพื่อที่จะให้แบบทุกท่านสนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์
ใช
อัน่นี้เมาก่อนแต่ก็ยอมรับตรงๆว่าช่วงหนึ่งของชีวิตตอนที่ยังเป็นเยาวชนค่ะเรียนแบบก็ถือว่าทำอะไรที่แบบ ผิดไปแล้วอ่ะ
ไม่แต่อีกอันหนึ่งเชื่อไหมพี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งมีวันหนึ่งพี่บอกที่คณะเนี่ยซึ่งมันเป็นหลายปีมาแล้วล่ะก่อนที่ด่านจะปิดเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยบอกว่าจะไปแม่สายเอาอะไรไหมปรากฏว่าน้องๆเจ้าหน้าที่ให้พี่ซื้ออะไรรู้ไหมคะน้องหมีสบู่ค่ะ
สบู่ที่แม่สายมีอะไรดีล่ะฮะ
คือพี่ไม่เคยรู้เลยปรากฏคุณพ่อพี่เช่นเดียวกันลูกฝากซื้อสบู่เราก็เลยอะไรเนี่ยทำไมทุกคนมาฝากเราซื้อสบู่หมดมันจะมีสบู่อันนึงอะค่ะซึ่งไม่รู้ว่ามาที่มาจากไหนแต่มันจะมีขายที่นั่นเป็นแท่งยาวๆขาวๆเขาบอกว่าสบู่นี้ดีนักแลค่ะตัดเป็นมันยาวๆฉันเอาตัดเป็นท่อนๆนะคะเอาไปแช่ถุงเท้าค่ะ
มันจะช่วยให้แบบเท้าไม่เหม็น
ขาวกิ๊กเลยค่ะจากถุงเท้าดำๆเสื้อดำๆสีหมองๆแช่ไว้แล้วก็ขยี้นิดหน่อยขาวจั๊ว
อืม
เราก็เลยบอกว่าฟังแลดูแล้วอันตรายเบาๆ
<laughs> จริง ใส่สารอะไรเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่คือเราบอกนิดนึงว่าที่เราไปแม่สายเราไปทำงานเนาะเราไม่ได้ไปช้อปปิ้งหรือไปเที่ยวนะคะด้วยความที่ว่าเราได้รับเชิญจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ไอ้ต้องเอ่ยชื่อเขานิดนึงต้องขอบพระคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เห็นความสำคัญและเชิญเราไปสอน
อืม อืม
นะคะก็คุณครูเก่งกันมากแล้วก็โรงเรียนก็ใหญ่มากนะคะนักเรียนน่ารักมากเลยทีเดียวเพราะว่าวันที่เราไปนักเรียนใส่ชุดพื้นเมืองสีเขียวเนาะก็เลยทำให้เราได้ไปมีโอกาสไปเยี่ยมแม่สายในช่วงโควิด
อืม
-19 อันนี้น่าสนใจนะเวลาเรานึกภาพแม่สายอะน้องหมีเราจะนึกภาพโอ้โหตลาดคนเยอะใช่ไหมรถติดอะไรอย่างเงี้ยเราไปรอบนี้เป็นยังไงคะต้องทำเสียงเศร้านิดนึงก่อน
กริบคำเดียวเลยที่พูดคือโล่งถนนโล่งแล้วแบบคนเหมือ่นแบบคล้ายๆกับปรับตัวได้เร็วมากคือขับรถช้าแบบ
ใช
ได้ยินเสียงแอบแอบแงบพี่นี่อะไรไหมหันไปเอ้าเต่างับยางเหรอแงบแงบ คือช้าแบบเบอร์นั้นน่ะพูดจริง
ใช่โค้งช้าขับช้าแล้วรู้สึกปลอดภัยรู้สึกแบบสามารถไปยืนโพสท่าถ่ายรูปกลางถนนได้โดยที่รถอาจจะยังไม่ค่อยชนเท่าไหร่
อืม ซึ่งเราเชื่อว่าสมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้คนอาจจะแบบเร่งรีบแต่พอเนี้ยคือคนแบบไม่รู้จะรีบไปทำไม
จริง พี่เพิ่งไปแม่สายเมื่อก็ก่อนโควิด -19 เนาะคือพี่ไปแม่สายช่วงประมาณมกรานี่เอง
อืม
ช่วงนั้นมันยังไม่มันมีประเด็นข่าวเรื่องของ กรณีของโคโรนาไวรัสแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่รุนแรงแต่มีข่าวละไปประมาณมกราปลายๆเนี่ยยังคนเยอะรถติดโอ้โหแบบไม่มีที่จอดรถอะไปกับคุณพ่ออย่างเงี้ยเอ้าพอไปรอบนี้กับน้องหมีตะลึงทั้งคู่เพราะว่าตึกปิดเนาะเยอะมากแล้วก็เป็นว่าเราสองคนก็เลยกินอาหารข้างทางแถวริมถนน
อืม
เพราะว่าโรงเรียนอันนี้เนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆด่านเลยเดินออกจากซอยมาก็คือถนนนั้นเลยที่อยู่หน้าด่านแล้วก็มีร้านค้าพวกอาหารตามสั่งสตรีทฟู้ดอะค่ะอยู่นิดๆหน่อยๆเราก็กินร้านแถวนั้นเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้คนแถวนั้นเนาะโดยวิสัยของความที่เราชอบพูดคุยกับผู้คนเนี้ยเราก็ได้ไปถามคนขายของคนอะไรอยู่บ้างเป็นยังไงคะน้องไปสัมภาษณ์ใครบ้าง
อืม ก็คือเขาบอกว่าของอะแบบขายเหมือนตอนเนี้ยจากเดิม100%คือตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วเนอะหมายถึงว่าจากช่วงพีคที่แบบหายไป90%หรือแบบเกือบจะ100%เนี้ยตอนนี้ก็คือขายได้อยู่ประมาณ30%
อืม อืม
เมื่อนับจากช่วงเวลาปกติของเขาก็คือถือว่าเศรษฐกิจแย่เลยแหละเอาว่าตามตรง
ใช่ค่ะเศรษฐกิจค่อนข้างจะแย่เลยทีเดียวก็น่าเห็นใจแต่คิดว่ามันเป็นไปทั่วไปหมดก็พยายามบอกทุกคนว่าอยู่อย่างมีความหวังว่าเดี๋ยวอะไรก็มันก็อาจจะดีขึ้นเพียงแต่ทุกคนต้องก้าวข้ามจุดที่ยากลำบากจุดนี้ไปให้ได้
อืม
แล้วเราไปไหนอีกคะนอกเหนือจากนี้แล้ว
ไม่ได้ไปไหนเลย บอกตามตรงก็คือแบบทานอาหารก็ไม่ได้ทานอาหารเหนือ ก็คือทานทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราก็มีจุดสังเกตว่าเด็กเขาก็พูดภาษาไทยกันเยอะนะหมายความว่าเราคาดหวังว่าเด็กจะพูดภาษาเหนือพูดภาษาเมืองหรือว่าพูดภาษาท้องถิ่นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเออพูดกับแบบ
อืมอืม ค่ะ
ไทยกลางเลยนะคะแต่ในขณะที่คนขายของอ่ะดูเป็นแบบไบลิงกัวเลย
อ่า
หันไปสั่งภาษาเมียนมากลับมาเสร็จเอ้าเอาอะไรดีคะรับอะไรดีคะ
เหมือนมีสวิตช์ turn on turn off เลยทีเดียวสองโหมดนะคะ
เออ แต่กลายเป็นว่าเด็กเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เขาอาจจะถูกเรียกว่าแบบ assimilation แบบการกลืนกลายไปละกลายเป็นเหมือนกับคนไทย
แต่น้องรู้ไหมว่าพี่ได้ยินเด็กในโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์พูดภาษาอังกฤษกันอะ
อืม เอาเหรอโอ้โห
แล้วพี่ก็แอบอุ๊ยตกสะดุ้งนิดนึงแล้วหันหน้าไปมองคือนางทั้งกลุ่มนั้นน่ะใส่ชุดไทยใช่ไหมเพราะว่าใส่ชุดเป็นเมืองผ้าถุงอะแต่พูดภาษาอังกฤษกันก็เลยได้มารู้จากคุณครูว่ามีห้องเรียนพิเศษ
อืม อ๋อ
ห้องเรียนพิเศษซึ่งเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษเป็นเด็กที่แบบอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครูเขาก็บอกเลยว่าโรงเรียนนะก็จะมีเป็นแบบกลุ่มเด็กที่มาเรียนเป็นแบบภาคภาษาอังกฤษภาคอินเตอร์แล้วต้องยอมรับว่าด้วยความที่โรงเรียนติดชายแดนเนี่ยก็จะมีนักเรียนพม่าเดิมทีแล้วจะมีนักเรียนพม่าข้ามฝั่งมาเรียนโรงเรียนตรงนี้เยอะมากนะคะเยอะมากทีเดียวเพราะเขาเชื่อในระบบการศึกษาของประเทศไทยด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วครูเล่าให้ฟังจำได้ไหมครูบอกว่าเด็กตอนนี้พอเจอโควิดปิดด่านเด็กนักเรียนไม่สามารถข้ามจากฝั่งพม่ามาเรียนในไทยได้กลายเป็นว่าคุณครูเองเนี่ยก็ต้องพยายามใช้วิธีการแบบสอนออนไลน์แต่อันนึงที่น่าสนใจนะก็คือว่ากรณีของการเรียนออนไลน์เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางฝั่งนู้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเรื่องของโรงเรียนเขาเนาะ
อืม อืม
นอกเหนือจากนี้แล้วที่แม่สายมีอะไรอีกคะที่น้องอยากจะมาแนะนำ
ก็คือเราไปเจออันนึงนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเขาก็บอกว่ามีพิธีโลชิงช้า ที่ชุมชนดอยผาหมีนะคะคือต้องบอกว่าถ้าแบบชื่อคุณเอ๊ะดอยผาหมีอะไรเงี้ยเฮ้ยต้องบอกอย่างนึงโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเป็นโรงเรียนที่หมูป่าเนี่ยไปติดถ้ำใช่ไหมรวมกัน4 รวม13ชีวิตประมาณ6ชีวิตเนี่ยเกือบกึ่งหนึ่งอะรู้สึกจะเป็นเด็กแม่สายประสิทธิศาสตร์เพราะนั้นโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะคะในกรณีหนึ่งก็คือมีเด็กประจำโรงเรียนเนี่ยกลายเป็นเซเลบไปเลยหลังงานคือแบบหลังจากออกจากถ้ำอะไรเงี้ยก็ออกงานออกการอะไรเงี้ยว่าไปอันนี้พาไปอย่างรวดเร็วเพราะมันเป็นเรื่องที่ยาวนานแล้วตั้งแต่ปี
เออ ค่ะ อืม
2561 แต่ว่าอ่ะมาที่ดอยผาหมีนะคะถ้าเราเป็นคนทั่วไปพูดถึงคำว่าโลชิงช้าเราจะนึกถึงประเพณีเก่าแก่ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิธีโลชิงช้าเนี่ยมันจะไปจัดขึ้นอยู่ตรงแถวใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีวิทย์นะคะก็คือเสาชิงช้าแหละว่าง่ายๆแล้วก็พิธีเนี้ยนะคะมันจะมีการเหมือนกับเอาเงินวางไว้ข้างบนอันนี้ถามว่าจริงๆอ่ะรู้จักมาจากไหนก็คือรู้จักจากกรณีของ Ripley's นะคะแบบ Believe it or not อะไรประมาณเนี้ย Ripley เขาก็มาเขียนว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือว่ามีการวางเงินเอาไว้นะคะแล้วก็โลชิงช้าเนี่ยคือเหมือนกับเป็นชิงช้าจริงๆอ่ะแต่มันแกว่งได้แล้วมันขึ้นสูงได้แล้วก็รางวัลก็คือว่าใครก็ตามที่หยิบเงินได้ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะแต่ว่าประเพณีเนี้ยมันค่อนข้างมีความอันตรายนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ไม่ชินนะคะหมายถึงว่าเฮ้ยแบบคุณจะมาเป็นเด็กๆแล้วไปโลเล่นนี่คือน่าจะตกนะแต่ว่ามันก็จะมีอุบัติเหตุและบางครั้งก็คืออาจจะถึงแก่ชีวิตนะคะแต่ทีนี้ชิงช้าที่เราเห็นอย่างเสาชิงช้าเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกว่าเป็นชิงช้าที่แบบแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็นเสาสูงขึ้นไปแต่ว่าในกรณีของดอยผาหมีเนี่ยจะเป็นชิงช้าที่เรารู้สึกว่าทำเหมือนกับเป็นไม้นะคะดังนั้นก็ความแข็งแรงเนี่ยเราก็อาจจะแบบเหมือนถ้านึกภาพเนาะจากแบบเสาใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะคะเป็นไม้เนาะแล้วก็มีคล้ายๆกันก็คือแบบโลชิงช้าก็คือเหมือนแกว่งชิงช้าไปมาโดยที่คนเนี่ยอยู่บนตัวชิงช้านะแล้วเวลามันขึ้นจุดแบบ on top แบบมันก็จะสูงพอสมควรนะต้องเล่าอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ว่าเราไม่ได้ไปได้คุยกันว่าดอยผาหมีแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอย่างกรณีเนี้ยคนที่เป็นอยู่อาศัยที่ดอยผาหมีเนี่ยก็จะเป็นชาวอาขานะคะ
เออ
ทีนี้ชาวอาขาเนี่ยก็จะมีแบบอาหารอะไรที่น่าสนใจทานอย่างมากมายนะคะเราก็แบบไปทำการ Google มาคือเราอะไม่ได้ทานอาหารอาขาแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าเมนูอาหารเขาอะเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าเขากินจริงๆแบบคล้ายๆกับคนเมืองทั่วไปก็คือมีกินลาบนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างรวมทั้งมีข้าวต้มไก่ด้วย
ข้าวต้มไก่
แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือเวลาเราเลือกถึงข้าวต้มไก่เราจะใส่ไก่เป็นชิ้นใช่ไหม
อือฮะ
ไม่มีเครื่องในไม่มีอะไรแต่เนี่ยเหมือนเขาจะใส่ไปแบบทั้งขาเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เหมือนแบบน่องไก่อะไรเงี้ยใส่ไปทั้งน่อง
หมูถ้าจะอร่อยเนาะ
แล้วก็กินแล้วก็มีเครื่องนงเครื่องในเราก็เห็นนะแล้วก็มีแบบผักกาดจอ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเพลงเลยเคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่าคือเนี่ยจะเป็นลักษณะอาหารของชาวอาขาค่ะแล้วก็เขาก็จะมีประเพณีต่างๆนาแล้วก็ใครอยากชอบกินกาแฟ
<laughs> อืม
เขาจะมีการดริปกาแฟผ่านกระบอกไม้ไผ่
ค่ะ อ
เออืซึ่งเราก็รู้สึกว่าโหเป็นอะไรที่แบบ
ม
Amazing มาก
ค่ะโอ้โหหลายสิ่งมากแต่จริงๆแล้วจังหวัดเชียงรายเนี้ยส่วนใหญ่พี่ได้ยินเขาชอบไปกันช่วงเทศกาลดอกไม้งามนะ
อ๋อ
เออเอออันนี้น่าไปอย่างเช่นดอกบัวตองเนี้ยช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะอย่างว่านะมันอาจจะเป็นจังหวัดที่มีความเย็นยังมีแบบความสมบูรณ์ทางธรรมชาติไม้พันธุ์ต่างๆดอกไม้ต่างๆเนี่ยค่ะค่อนข้างจะสวยงามซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวทางภาคเหนือว่า จริงๆแล้วขับรถไปเนาะก็แป๊บเดียวเองนะ3-4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเองมั้งไปถึงเชียงรายนะคะแล้วก็ตะเวนเที่ยวแล้วก็ยังกลับมาจังหวัดเชียงใหม่ได้จริงๆไปเพศไปเช้าเย็นกลับยังกลับได้เลยแต่มีวัดหนึ่งแน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้ใช่ไหมวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนะใช่ไหมคะ
อืม อืม ชื่อว่าวัดปล้องขุนนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นแหล่งที่คนไปแล้วต้องแวะไปเนาะเพราะมันสวยงามวิจิตรสวยงามอลังการมากเลยนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงตกแต่งใหม่นิดหน่อยไม่นิดอะเยอะอยู่เหมือนกันก็สวยงามมากใครใครมาที่เชียงใหม่ก็ ลองเลยไปเชียงรายนิดหนึ่งก็ได้ไปพักสักคืนหนึ่งกำลังดีเลยนะคะ
อืม จริงๆเชียงรายมีที่ท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มีสินค้าที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเยอะพอสมควรอย่างถ้าแบบเรานึกถึงเชียงรายเราจะนึกถึงแบบอย่างดอยวาวีเงี้ยกาแฟวาวี
อืม เออชาเนาะใบไร่ชาต่างๆก็มี
นะคะ อืม ดอยช้าง
ใช
นะกาแฟดอย่ช้างอะไรเงี้ยก็คือแบบจริงๆเขาดังกาแฟค่อนข้างมากเนอะแล้วอย่าง
ใช่ค่ะใช่
ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นอย่างเชียงใหม่หรือว่าแม้กระทั่งกรุงเทพอะค่ะเราก็จะได้ยินแบบกาแฟอาขาอามาอาขาอาม่านะคะเนี่ยแบบดังพอสมควรเลยแหละอืม
อืม ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วน้องหมีต้องเล่าว่า <laughs> เราพยายามจะไปร้านร้านหนึ่งแล้วปรากฏเขาบอกว่าขอโทษนะคะสตรอเบอรี่ยังไม่มีค่ะ
เออ
เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่หน้าร้อน
ปรากฏว่าคืออย่างนี้เราอะรู้สึกว่าอยากจะไปกินสตรอเบอรี่นะคะมันมีร้านหนึ่งชื่อว่าสตรอเบอรี่สวนหลังบ้านนะประมาณนี้คือแบบเราติดตามเพจเขามานานแล้วเขาเป็นเหมือนกับคนรุ่นใหม่ที่เป็นหัวใจเกษตรกรนะแล้วก็คือคงเป็นบ้านเกิดเขาอยู่ที่เชียงรายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปลูกสตรอเบอรี่เขาก็จะเล่าแบบเฮ้ยคือมันเป็นแบบ
<laughs> เออ อืม ค่ะ
storytelling ที่ดีมากนะเวลาเขาแบบเมาส์แตกเรื่องแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยว่าแบบ
ค่ะ
มีวิธีการเก็บยังไงเขาจ้างคุณป้าแบบช่วยลงแปลงอะไรอย่างเงี้ยการเกษตรนู่นนี่นั่นแล้วก็ปรากฏว่าเราก็เห็นว่าเขาก็ได้ทุนนะแบบได้ทุนไปต่างประเทศไปนิวซีแลนด์ไปอะไรไปอบรมนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยเวลาออกมาเนื่องจากว่าไม่ใช้สารเคมีใดๆต้องสำคัญอย่างนึงว่าจริงๆเนี่ยสตรอเบอรี่ในประเทศไทยมีการใช้สารเคมีเยอะพอสมควรในหลายๆที่นะคะเราก็จะไม่เคลมว่าที่ไหนแต่เราก็มาให้ฟังว่าแบบในบางกรณีถ้าท่านเก็บมาแบบไปซื้อมาอะไรเงี้ยช่วยล้างน้ำเปล่าออกสักนิดเนาะเพื่อให้มันแบบสารเสริมและที่เคลือบผิวอะ
อืม ค่ะ อืมใช่ใช่ อืม ต้องแช่เลยล่ะแช่อืม
สารที่เคลือบผิวเนี่ยมันหายไปแต่ว่าสตรอเบอรี่สวนหลังบ้านเนี่ยเขาบอกว่าออร์แกนิก 100% นะคะแล้วเขาก็จะเล่าแบบเฮ้ยมันดีอ่ะเสร็จปุ๊บปรากฏว่าพอพยายามจะไปเขาบอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่มีสตรอเบอรี่นะคะก็ไม่ต้องมา แต่ว่าคนน่ะมาดูงานเขาเยอะมากเราก็แนะนำว่าเป็นสถานที่หนึ่งกันแล้วกันถ้าเกิดใครอยากไปเนาะก็ลองไปดูเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าสนับสนุนแล้วเวลาสตรอเบอรี่หน้าเขาออกทีนึงนะคะต้องบอกงี้คนจองกันเต็ม แล้วก็รับส่งแบบส่งไปต่างจังหวัดส่งไปกรุงเทพส่งไปอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นการกินแบบของสดจริงๆอ่ะนะที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบเหมือนโอท็อปเชียงรายก็ว่าได้
อืม ใช่ แต่อันนึงถ้าไปเชียงรายบ่อยอันนึงที่เราเห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะก็คือมันจะมีร้านกาแฟฮิปฮิปเยอะความที่เป็นจังหวัดที่จริงๆดังเรื่องกาแฟนะคะเป็นจังหวัดที่ดังเรื่องกาแฟทั้งดอยวาวีหรืออะไรพวกเนี้ยมันเลยทำให้จังหวัดเชียงรายมีเสน่ห์อันนึงก็คือการพยายามมีนักลงทุนหรือมีคนในท้องถิ่นพยายามเปิดร้านกาแฟที่มันดูน่ารักแล้วก็ดูทันสมัยแล้วก็ดูเป็นมินิมอลก็มีหรือเป็นประเภทแบบมีทางเลือกอะทางเลือกของให้กับคนที่ชอบดื่มกาแฟแล้วนั่งคาเฟ่ไปด้วยกันได้ด้วยเราก็ได้มีโอกาสไปแวะบางคาเฟ่นะซึ่งชอบมากเลยกับการออกแบบการตกแต่งกาแฟก็ใช้ได้ขนมก็อร่อยอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 นะคะก็ถือว่าถ้าแบบนึกถึงเชียงรายถ้ามาแล้วแบบมาทำอะไรนะอย่างหนึ่งที่เราแบบอยากให้นึกถึงคือโอ้แบบสตรอเบอรี่ก็มีแบบร้านชื่อดังเนาะรวมทั้งแบบกาแฟนี่คือของเขาในของจริงทั้งดอยช้างดอยวาวีนะคะแล้วก็พิธีโลชิงช้าของชุมชนบ้านผาหมี
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็น่าไปแล้วก็เทศกาลดอกไม้เขาก็จะจัดในช่วงแบบฤดูหนาว
ใช่
นิดๆนะคะ
เหนือสุดแดนสยามก็จะเป็นอะไรที่อากาศดีอากาศเย็นอาจจะเหมาะกับพันไม้ต่างๆเขาจะมีงานประจำปีนะคะก็คืองานพันดอกไม้บานอะไรอย่างเงี้ยพันดอกไม้งามทำนองเนี้ยค่ะเคยไปผ่านครั้งหนึ่งโอ้โหมันสวยจริงๆเขาทำพันไม้กลางเมืองตกแต่งไปทั่วเมืองเลยนะคะ
อืม มันก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะที่แบบเราคือสงสัยในเวลากันต้องถามอาจารย์ให้ว่าในภาคเหนือเนี่ยเราจะเห็นแบบหอนาฬิกาเยอะมากเลยในแต่ละจังหวัดเนี่ยเชียงรายก็
อืมอืมอืม ม
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดเหมือนกันที่จะมีหอนาฬิกาแล้วก็เหมือนเป็นแบบเหมือน
ี
city center จริงๆอะนะคะแล้วก็ใครก็แบบจะไปวนขับรถวนเวียนแถวนั้นก็จะมีร้านอาหารอะไรที่อร่อยๆเยอะนะคะพอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะนะ
ก็ฝากไว้สำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะแหมถึงแม้เราจะเป็นรายการ
อ่า
What's up เชียงใหม่แต่ว่าเราขอมาเล่าเรื่องจังหวัดเพื่อนบ้านนะ
นะ ไปบ่อยๆต้องพูดถึงเขาหน่อยลงเครื่องบินเนาะสนามบินที่เชียงรายก็ได้หรือ
อืม
อ่ะมาลงเชียงใหม่แล้วก็อ่ะขับรถออกไปไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
2-3 ชั่วโมงนะคะก็แล้วแต่แล้วก็มีจริงมีหลายพื้นที่ให้ท่านเลือกเที่ยวนะคะอย่าไปตั้งแต่อย่าไปแค่แล้วกันใช้คำนี้อำเภอเมืองอย่างเดียวนะแล้วก็มีแบบเขาจะมีคำที่แบบเราอะสะกดแล้วอ่านแล้วงงแม่สวยนะแต่ว่าเขาสะกดแม่สรวย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม แม่สวยอืม
สรวยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาอ่านแม่สวยนะคะ
อืม
เทิงอำเภอเทิงนี่ก็ต้องไปกินกุ้งอะไรเงี้ยแบบอู้นะคะถือว่าเป็นอะไรที่แบบมีหลากหลายพื้นที่นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่อยู่กันเมาส์ฟังเราเมาส์เรื่องราวของจังหวัดเชียงรายนะ
อ๋อเหรออืม ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วคราวหน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอะไรก็มาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้องหมี และ
พี่กระต่ายค่ะ
ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรา
ใช่ค่ะหนึ่งเดียว
CMU School of Lifelong Education เพราะทุกคนคือผู้เรียนดังนั้นเรามาเรียนกันเยอะนะคะ lifelong.cmu.ac.th นะคะแม่อย่าลืมเข้าไปหลักสูตรเยอะมากตั้งแต่มะม่วงนะคะ
ใช่ใช่ จริงๆมีสอนทำกาแฟด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้เราพูดเรื่องกาแฟนะคะใครสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการแบบมีธุรกิจด้านกาแฟนี่เลยนะคะ School of Lifelong Education เปิดหลักสูตรกาแฟค่ะ
นะคะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณมากจริงๆอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ